ไฮเยอกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนกับการสรุปข่าวสารในวงการเกมจาก AIS eSports ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราเนี่ยได้คัดเอาข่าวเด่นๆในช่วงที่ผ่านมามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันล่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะจะมีข่าวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ House of the Dead Remake แล้วจ้า สาวกเกมตู้หรือว่าคนที่เคยผ่านไปตามร้านอาร์เคดนะคะ น่าจะจำกันได้ดีค่ะกับเกมนี้ เกมยิงซอมบี้ในตำนานอย่าง The House of the Dead ที่เราๆเนี่ยคุ้นเคยกันดี ในวันนี้นะคะมีข่าวดีมาให้แฟนๆนักยิงผีกันละค่ะ นั่นก็คือทาง Forever Entertainment และก็ Megapixel Studio ได้ออกมาประกาศแล้วค่ะว่ากำลังจะคืนชีพให้กับเกมนี้ เพื่อนำมารีเมคลงในเครื่อง Nintendo Switch นั่นเอง ซึ่งถ้าให้เราเดานะคะ ก็อาจจะได้เห็นจอยแบบพิเศษมาให้ใช้กันในเกมนี้เลยก็เป็นได้นะคะเนี่ย หรือว่าเราอาจจะได้ควงจอยยิงผีกันแบบฟินๆก็เป็นได้ เพราะว่าเทคโนโลยีของ Nintendo Switch เนี่ยเหมาะกับเกมแบบนี้สุดๆไปเลยล่ะค่ะอ่ะ แล้วก็แน่นอนเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยเรายังสามารถเล่นด้วยกันกับเพื่อนได้สองคนค่ะ และเกมนี้นะคะก็ยังมีฉากจบหลากหลายแบบให้เราเนี่ยได้ค้นหากันด้วยนะคะ ใครที่คิดถึงเนี่ยรอเล่นกันได้เลย หรือว่าจะมีเกมใหม่ พับ จี Corp ประกาศหาทีมทำเกมแนวยิง monster และหุ่นยนต์ ในช่วงวันก่อนนะคะ ทางค่ายเกม พับ จี Corp เนี่ยได้มีการประกาศรับสมัครคนเพิ่มแล้วค่ะ ซึ่งก็ได้มีการลงรายละเอียดเอาไว้ประมาณว่า หาคนมาทำโมเดลแนวสัตว์ประหลาดแล้วก็แนวแนวหุ่นยนต์ค่ะ เห็นแบบนี้นะคะแฟนๆก็เลยพากันคาดเดาไปเลยค่ะ ว่ามันเนี่ยจะต้องเป็นเกม shooter แนวไซไฟแน่ๆเลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าเป็นเกมแบบไหน คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้สร้าง พับ จี เนี่ย คิดว่าเกมนี้นะคะ น่าจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเจ้าเกมนี้นะคะ หรือว่ามีข้อมูลอะไรหลุดออกมาอีกเนี่ย เราจะรีบนำมาอัปเดตกันแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็อยากจะลองเล่นแล้วเหมือนกันค่ะ buff บอหน่อยไหม ana โชว์ฟอร์มเด็ด dive ถึงในบอก็ช่วงวันที่ผ่านมาเช่นเคยนะคะ ถ้าใครเนี่ยได้ดูการแข่งขันของทีม โอ จี ก็น่าจะร้องแบบว้าวไปตามๆกันเลยค่ะ เพราะว่า ana นะคะ นักกีฬา Dota ขวัญใจชาวไทยของเราเนี่ยได้โชว์ฟอร์มแบบเด็ดมากๆ เพราะพี่แกนะคะมาเข้า fight แต่ละครั้งเนี่ยก็ทำให้สกอร์ทีมเนี่ยได้แบบรัวๆเลย โดยเฉพาะในช็อตช่วงท้ายของเกมในแมตช์หนึ่งนะคะ ที่พี่แกเล่น Phantom Lancer คือโชว์เทพจนหลายคนเนี่ยร้องแบบเฮ้ย เนื่องด้วยจากว่าพี่แกนะคะ บุกเข้าไปฆ่าอีกฝ่ายถึงในบ้านแบบชิวๆเลย ชนิดที่แบบไม่ได้เกรงกลัวพลังของสิ่งที่เรียกว่าบอเลยจริงๆค่ะ แถมหลังจากที่จบแมตช์แล้วนะคะ ก็ยังทำหน้าแบบชิวๆจนหลายคนเนี่ยเอามาล้อกันเลยล่ะแม่ก็เล่นทำหน้านิ่งซะขนาดนี้อะนะ เป็นไงคะ แต่ละข่าวหอมๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้กันไปด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาพบกับพวกเรา AIS eSports กันได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นกดติดตามกันไว้ด้วยจ้า กระดิ่งเอาไว้เลยนะ จะได้ดังกริ๊งกริ๊งเวลาที่พวกเราเนี่ยอัปเดตคลิปใหม่ๆเนอะและกลับมาเจอกันพรุ่งนี้นะไฮเยอ